สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นการรีวิว Switching Mo รุ่นยุคโควิดนะครับ V1 ซึ่งตัวนี้ได้ทำการรีวิวตัวนี้เฉพาะตัวเขาเองไปแล้วนะครับ ก็คือการใช้งานตัวนี้ผมได้รีวิวไปแล้วในรอบที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมี option เพิ่มเติมนะครับ คือชุด PWM อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นระบบ auto ตัวนี้จะมีลูกเล่นมากมายนะครับ สามารถต่อใช้งานร่วมกับ ชุด Switching ตัวนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูสถานะการทำงานของหน้าจอในแต่ละรุ่นนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะโชว์ อะไรต่างๆ ที่ว่าผมเขียนไว้นะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือก เปิดเครื่องขึ้นมาเขาก็จะอยู่ในโหมด manual นะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกโหมด manual โหมด auto 1หรือว่าโหมด auto 2นะครับ ตัวนี้จะมีลูกเล่นมากมายนะครับ ก็คือจะมีโหมดสแกนความถี่ มีโหมดปรับความถี่แบบ manual ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมี timer นะครับ คือถ้าเราเลือกโปรแกรมไหนแล้ว ถ้าเราเลือกสั่งการไปแล้วนะครับ ตัวนี้เขาจะมี timer ก็คือถ้าถึงเวลาที่ตั้งไว้เขาก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ สามารถเลือกความถี่แล้วก็ โปรแกรมต่างๆได้นะครับ ซึ่งการต่อใช้งานร่วมกับชุดนี้นะครับ ก็จะมีสายตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น connector 3 pin ต่อมาจาก ชุดนี้นะครับ มาเข้าที่ตัวโมดูล ตอนนี้ก็ ถ้าเราจะใช้งานนะครับ เราก็ตั้งโปรแกรมตามที่ต้องการได้เลยนะครับ โดยการโชว์สถานะการชาร์จอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถดูได้ที่หน้าจอนี้นะครับ คือโวลต์ชาร์จกระแสชาร์จที่เราเลือกนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างโดยการใช้โหมด auto 2นะครับคือการสแกนความถี่ ตอนนี้ผมตั้ง duty cycle นะครับ คือกระแสชาร์จไว้ที่ประมาณ ผมจะตั้งไว้ประมาณ 40%นะครับ 40%จะมี volume ด้านข้างนะครับ ใช้ปรับ duty ก็คือกระแสชาร์จที่ใช้ชาร์จลงไปครับ ผมจะตั้งไว้ประมาณ 40 นะครับ 40 พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด start ได้เลยนะครับ กด start ตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะมีกระแสชาร์จลงแล้วนะครับ กระแสชาร์จจาก ชุดนี้นะครับ ตอนนี้เราเลือกในโหมด auto 2ก็คือการสแกนความถี่ เขาก็จะสลับความถี่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นพันกระแทกครับ หรือถ้าจะพูดแบบชาวบ้านก็คือพันกระแทกแบบที่นิยมทำกันนะครับ ตัวนี้จะยิงความถี่สูงต่ำแล้วก็จะมีผลกับกระแสชาร์จนะครับ ให้สังเกตดูที่หน้าจอนะครับ จะมีการยิงความถี่แล้วก็ยิงกระแสลงไปนะครับ ก็คือสูงต่ำสูงต่ำสลับกันนะครับ จะเป็นพันแบบกระแทกนะครับ ก็คือยิงกระแสสูงต่ำสลับกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมีลูกเล่นมากมายนะครับ สามารถตั้งโปรแกรมต่างๆ ได้ก็คือมีโหมด auto 2 auto 1หรือโหมด manual สามารถ fix ความถี่ที่เราต้องการได้ตามต้องการนะครับ แล้วก็ กดสตาร์ทไปแล้ว ถ้าถึงเวลาที่กำหนดไว้เขาก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นถ้าเรา ทำงานตอนกลางคืน เราอาจจะปล่อยให้เขาทำงานทั้งคืน ก็คือเราตั้งโปรแกรม โปรแกรม auto 1นะครับ ก็คือเขาจะทำงานยาว คือจะ จากเครื่องรุ่นนี้นะครับ ที่ผมจำไม่ผิดผมจะตั้งโปรแกรมไว้ ถ้าเป็นโหมด auto 1จะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็คือบางคนอยากชาร์จกระแส ประมาณ 5% หรือ 10% ทิ้งไว้นานๆนะครับ ก็คือปล่อยให้ทำงาน 8 ชั่วโมง คือจากตอนกลางคืนมาจบตอนเช้านะครับ ก็ปล่อยได้เลยครับ พอถึงเวลา ตามเวลาที่ตั้งไว้เขาก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ ก็ปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ถ้าไฟดับในขณะทำงานนะครับ พอไฟกลับมา จะไม่เกิดการกระชากนะครับ เพราะเครื่องเขาจะ reset ตัวเองให้เริ่มทำงานใหม่นะครับ แต่ต้องมากดสตาร์ทใหม่นะครับ ก็คือ จะไม่เกิดการผิดพลาดตอนไฟกระชากหรือไฟดับนะครับ จะไม่ทำให้ตัวเครื่องเสียหาย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็น option เพิ่มเติมที่ใช้กับโมดูลตัวนี้นะครับ Switching Mode ตัวนี้นะครับ คือสามารถต่อใช้ร่วมกันได้ ราคาตัวนี้นะครับ จริงๆ เมื่อก่อนนี้ผมขายอยู่ 1,990 บาทนะครับ แต่ถ้าสั่งคู่กันกับชุด Switching Mode ตัวนี้ก็จะมีราคาพิเศษอีกนะครับ ก็จะพยายามทำให้ราคาจับต้องได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนยุคแรกๆนี่เครื่องฟื้นฟูราคาแพงมากนะครับ ซึ่งก็ในส่วนที่ผมทำอยู่ก็ มีหลายท่านบอกว่างานที่ผมทำเนี่ยค่อนข้างจะราคาสูง ผมก็เลยลดราคาลงมาเรื่อยๆ เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ คือเวลาผ่านไปราคาเครื่องก็จะถูกลงเรื่อยๆ ก็จะพยายามทำให้ถูกลงให้สามารถจับต้องได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากจะแนะนำเพราะว่าตัวนี้มีลูกเล่นมากมายก็คือถ้าต่อร่วมกัน 2 ชุดนะครับ ก็คือตัวนี้แล้วก็ชุด switching ตัวนี้นะครับ จะทำให้ใช้งานได้ ค่อนข้างจะครอบคลุมมากนะครับ ก็คือจะมีโหมด manual โหมด auto สแกนความถี่โหมดตั้งเวลาก็คือปล่อยให้เขาทำงานแล้วถึงเวลาเขาก็จะหยุดไม่ต้องมานั่งเฝ้านะครับ ตัวนี้ ก็ในส่วนของ switching mode ตัวนี้นะครับ ก็มีระบบ protect อยู่ นิดหน่อยนะครับ ก็คือผมทำแบบง่ายๆ ก็คือกระแสเกินฟิวส์ขาด ถ้าขั้วช็อตเครื่องตัดการทำงานเปิดปิดใหม่นะครับ ก็คือจะมีระบบกันช็อตนะครับ คือถ้าขั้วช็อต ฟิวส์อาจจะขาด แต่ถ้าฟิวส์ไม่ขาดเครื่องก็จะตัดการทำงานนะครับ ตัวนี้จะมีไดโอดกันย้อนนะครับ ก็คือ ไฟจากแบตเตอรี่ไม่ย้อนมาทำลายตัวเครื่อง switching นะครับ มีไดโอดกันย้อนขนาดประมาณ 60 แอมป์นะครับ เป็น Fast Recovery นะครับที่ใส่ไว้ ก็จะมีพัดลม auto นะครับทำงานตามความร้อนอุณหภูมิ 45 องศาก็ทำงานนะครับ คือค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ protect แบบง่ายๆ มีระบบกันย้อน มีระบบฟิวส์กันกับขั้วช็อตประมาณนี้นะครับ ก็ทำแบบง่ายๆ แต่ใช้งานได้ค่อนข้างจะทนทานพอสมควรนะครับสำหรับรุ่นนี้ ยังไงก็ฝาก ติดตาม ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็มี option เพิ่มเติมรุ่นไหนที่ต่อใช้งานได้ ผมก็จะเอามานำเสนอให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมีชุด PWM แยกรุ่นตัวเล็กที่รีวิวให้ดู ในคลิปก่อนนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่อยากจะแนะนำนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าใช้งานร่วมกันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ ลองให้ดูเท่านี้นะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นของชุดนี้นะครับ ชุด PWM แยกตัวนี้ แล้วก็ใช้งานกับ Switching Mode รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทำงานได้ดีนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชม เอาไว้คลิปต่อไปจะทำ เรื่องเกี่ยวกับ PWM รุ่นต่างๆ รุ่นใหม่นะครับ เอามาให้ชมกันต่อนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ